วันนี้ก็จะมารีวิวต้นไม้ที่สั่งทางออนไลน์นะ มีอยู่สามชนิดด้วยกันที่สั่งมา ก็จะมีเชอรี่หวาน มานัว อ่า เชอรี่หวานมานัว เชอรี่หวาน พันธุ์ญี่ปุ่น จะมีอยู่สองต้น ก็จะมาดูกันว่าผ่านมาเจ็ดวันละ มันจะยังดีอยู่ไหม เห็นไหมคะทุกคน อันนี้เป็นถุงเพาะของมัน ถ้าเวลาเขาส่งทางออนไลน์อ่ะ เขาจะใส่ถุงเพาะมาด้วยนะ ใส่ถุงเพาะอยู่ข้างล่างเนี้ย เออ แล้วก็ส่งมาให้เรา ทางขนส่งอะไรก็ได้อ่ะ ส่งมา มันจะมีดินอยู่ข้างในด้วยนะ เวลาเราปลูกเนี่ย เราก็จะมาเอาถุงนี้ออก แล้วก็ใส่ลงปลูก ใช้ได้นะ เจ็ดวันเนี่ย แข็งแรงดี แสดงว่าสั่งทางออนไลน์นี่ก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ต้นไม้เนี่ยรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถัดมาก็จะเป็นต้นหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งนี่ซื้อมาสิบต้น ในออนไลน์เขาจะขายว่า เขาจะบอกว่าขายชุดละสิบต้น สิบต้นแล้วก็มาแยกลงปลูก ปลูกลงหลุม ได้ยี่สิบหลุม บทสรุปของการปลูกต้นไม้ออนไลน์ในวันนี้นะ ก็คือว่าสั่งมาเถอะ รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้ะ โอเค คลิปหน้าเจอกัน